<laughs> ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า FAR Long Sail FAR Long Sail ช่องเราก็แปลกนะ เราถ้าอ่านอะไรเราไม่สนใจ เราไม่มีเตรียมอะไรทั้งนั้นเลย ใช่ครับผมก็ยังไม่สบายอยู่ ไหนขอฟังเสียงสิ อ๋อผมอ่านผิดมันอ่านว่า FAR Lone Sails ใช่ครับ FAR Lone Sails นี่คือเกมที่มีชื่อว่า FAR Lone Sails ก็ไม่รู้สิไม่มีในเรื่องมากก็ ผมจะดูจากการที่ เราตรงนี้เหมือนว่าตรงนี้จะเป็นบ้านต้นไม้ของเราซึ่งเหมือนจะเป็นพ่อเราได้จากไปแล้วแล้วก็เอาไว้อะไรเขาตรงนี้ เกมมันเป็นเกมแนวออกผจญภัยอะนะผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน <coughs> อาจจะเสียงแปลกๆเลยก็แล้วกันนะมันทุกอย่างจะเป็นสีขาวดำหมดเลยยกเว้นตัวเรากับโอ้ ว้าว้าวน่าสนใจดีน่ารักดีเหมือนกัน โอเคนี่คือบ้านเราคือเหมือนจะมีแค่สีขาวดำแล้วก็สีแดงนะ โอ้ ที่ปุ่มอะไร ว้าว โอ้ โอ้ ตัวนี้ไปไม่ได้เราต้องขึ้นไปข้างบนก่อน โอ้นี่เหมือนพ่อเราตรงนี้ป่ะน่าจะเป็นโอ้ เหมือนจะเป็นเหมือนผู้นำบริษัทหรืออะไรสักอย่าง ผมกดแต่กระโดดไม่ติดโอเค นี่ แล้วก็มีบูปินอะไรใหญ่ๆด้วย ก็ตรงนี้ห้องนอนเราแหละ กด LT เพื่อซูมได้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เราเหมือน ตัวดำๆที่มีใส่หน้ากากสักอย่างหนึ่ง ใส่หมวกด้วย มองไม่เห็นหน้า โอ้นี่คือซูมออก โอเค ดีเยี่ยม ตรงนี้มีอะไรด้วยอ่ะ นี่คืออะไร กระเป๋าเดินทาง ว้าว ข้างล่างมีรถเข็นเด็กด้วย น่าจะเป็นรถเข็นเรานะ คิดว่า ไปกันเถอะ มันจะเป็นแนวคล้ายๆ2มิตินะฮะ มุมมองบุคคลที่2 ไม่ใช่2มิติ มุมมองที่2เฉยๆ เราจะเห็นแค่ด้านข้าง ไปได้แค่ซ้ายขวา โอเค ผมจะดันของสองอย่างนี้ไปเลยแล้วกัน อยากรู้ว่ามันเทียบอะไรได้ <laughs> ช้า ว่าอะไรอ่ะ เหมือนเป็นบ้านคนนะ มีนกด้วย โอเค แสดงว่าเราไม่ได้เป็นอะไรอะ ท่าเรือ โอ้นี่มันท่าเรือนี่น้ำแห้งไปแล้ว ให้ตายเถอะ เอาอะไรเนี่ย นั่นอะไรนั่นส้วมเหรอ <laughs> เหมือนส้วมเลย บรรยากาศชิวๆนะ โอ้ยมีน้ำนิดนึง ท่าเรือไกลเนาะ ตรงนี้เปิดกระแพงอะไรสักอย่าง ว้าว อะไรน่ะ โอ้ เป็นยาน ยานเรา โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ ขึ้นไปข้างบนได้ด้วย เอาใหม่ดิ เดี๋ยววางของไว้นี่ก่อน ว้าว โอ้ เราโดดลงมันไอ้นี้ด้วย นี่อะไรอ่ะ โอ้ โอ้ ลากได้ ลากได้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่ง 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 ตรงนี้คือ อ๋อ ที่ดึง เราสามารถเอาไอ้นี่มาลากดึงตรงนี้ได้ ตรงเนี้ย โอ้เหมือนไม่มีพลังงาน งั้นแสดงว่าตรงนี้ก็คือที่ใส่พลังงานใช่ไหม ฮึบ โอ้ ว้าว ปึ๊บ กระโดด โอ้ น่าสนใจน่าสนใจ โอ้งั้นอันนี้ใช้พลังงานมาเป็นน้ำอ๋อ หรือทางการเราคือน้ำป่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะอันนี้อ่ะ อ๋ออันนี้คือเบรก งั้นอันนี้ก็น่าจะเป็น โอ้ อุ้ยทางขวามีไอ้นี่เหมือนกิโลด้วยเอ้ยแต่ห้องนอนเราดิใช่ไหม ใช่จริงด้วย มีไฟด้วยห้องนอนเราว้าว เก้าอี้ <laughs> เก้าอี้ไปทำเป็นพลังงานได้บอกว่าวะน่าจะได้ทุกอย่างน่าจะเป็นพลังงานได้หมดเลย คิดว่านะไอ้นี่ไงคิว <laughs> ได้ด้วย เอาไว้ก่อนเอากล่องมาไป ผมจะเอาอันนี้ไปทุกที่นะผมจะไม่ทำเป็นพลังงานเราจะแขวนไว้ตรงนี้น่ารักดี <laughs> แล้วปุ่มข้างล่างนี่คือปุ่มอะไร อ๋ออันนั้นปุ่มดึงจำได้ละอ๋อที่ข้างหลังก็มีที่ดึงเหมือนกัน อย่างงี้เราจะไปเลยแล้วกัน พอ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  ไปเลยสู่ความเมืองว้างอันไกลโพ้นไอ้เหี้ย ว้าว ผมจะเรียกเรือลำนี้ว่าแมรี่แล้วกัน <laughs> แล้วเอ้ยอะไรอ่ะ โอ้ นี่โอ้เก้าอี้เป็นพลังงาน อันนี้แกเต็มก็ กระโดด โอ้เพิ่มความเร็ว 01มีเขียนมาด้วย01ข้างหน้ามีรูปเรากับเหมือนน่าจะรูปเรากับพ่อเอา เหมือนตรงนี้ต้องกดไว้ตลอดนะคิดว่า ฮึบ ฮึบหยิบ อ่ะเครื่องดับ เฮ้ยตรงนั้นมีอะไรด้วยอ่ะ เป็นท่าเรือ ไปเลยโอ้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 ย เบรกก่อนเอียด เราเจอพลังงานแหละ หยิบเฮ้ไปแหละ เราได้พลังงานมาเยอะเลยนะจังหวะนี้ ฮึบ <laughs> ไอ้แค่นี้กระโดดไม่ขึ้นเร็ว อ่อนแอจัง <laughs> ไม่มีท่าปีนนะกระโดดขึ้นได้อย่างเดียว โอ้แต่พลังงานแป๊บเดียวมันก็ใช้เสร็จแล้วอ่ะคือเราต้องเก็บไว้เยอะๆเลยอ่ะ ผมคิดว่านะ โอ้ยโดดไม่โดด <laughs> โอเค ขึ้นอย่างนี้ก็ได้ขี้เกียจโดดโอเค ว่าเราน่าจะเบรกเร็วไปนะผมว่าน่าจะให้นี่กว่านี้ของจะได้อยู่ข้างหลังจะได้หยิบง่ายๆหน่อย เติมพลังงานสักหน่อยแล้วกันมันมีได้ครึ่งนึงฮึบ ไอเอาใบนี่ไม่โดนเด้อโอเค ตรงนี้คืออะไรโอ้ตรงนี้ไม่ที่มองข้างหลังแหละโอเคแต่ไม่ทันละ โอเคไปต่อ โอ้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 มันเป็นอะไรแต่ถ่านจะหมดเหรอ อ๋อไม่ต้องกดเบรกก็ได้เอาเบรกออกไปอย่างนี้ได้เลยเหมือนกันโอเค ก็ไปกันเลย โว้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  ข้างหลังมันจะมีแค่ล้อเดียวนะตรงกลาง อย่าดันไป ปล่อยควัน ไปต่อเลยแม็กนัม ก็เตรียมใส่พลังงานข้างหลัง ฮึบ ยา ไปเสริมแรงขึ้นภูเขา โอ้ยเจอของอีกแล้วอู้โคตรเยอะเลย โอ้ยอย่ารีบเบรกดิไปก่อนไปก่อน ฮึบ โอเค ฮึบ โอ้แถวนี้มันมีแต่หมอกแฮะ ฮึบเดี๋ยวนะจะโดดขึ้นได้ปะเนี่ย ฮึบ แย่ละ ฮึบ <laughs> แย่ละฮึบโอเค ได้อยู่ต้องเหยียบกล่องไปก่อน วาง นะครับ ฮึบ ทางนี้ก็ขึ้นไม่ได้เหมือนกัน ฮึบ ฮึบไอ้นี่ก็หัวไปโดนจังเลย เดินไม่ถึงต้องเหยียบก่อน เดี๋ยวค่อยมาเก็บอะไรกันนะ โอเคของเต็มของเต็มรถเลย โอ้ยขึ้นยากลำบากแท้ มาเก็บไปต่อนี่ด้วยก่อน โอเคน่าจะได้แล้ว ครับ อ่ะจัดไป ไปต่อ โอ้ยจะพังปะเนี่ย ไม่พังหรอกนะ เอาแย่แล้วเผื่อใส่ไป2อันไม่เป็นไร เรามีเยอะ เพิ่มความเร็ว ปล่อยไอเพิ่มความเร็วโอ้ยมีถังน้ำมันด้วย เสียงอะไรระเบิดปะ เอ้ยขึ้นยากเลย เบรกก่อนเอียด เอาของก่อนครับ อึ๊บ เอ้ยไอ้จับไอ้จับ ถังน้ำมันน่าจะให้2อันมะ หรือจะทำเครื่องเราระเบิดหรือเปล่า <laughs> เฮ้ยถ้าใส่มันเครื่องจะระเบิดไหมอะไม่ระเบิดหรอกมั้ง เป็นเชื้อเพลิง น่าจะไม่ระเบิดหรอกแต่ตอนเราเหมือนเป็นที่ดับเพลิงอะข้างบนอะ น่าจะใช่ที่ดับเพลิง แต่ตอนมันใช้แล้วมันแบบ มันเป็นน้ำมันไม่ใช่เหรอใช่ปะมันเป็น energy มันคือน้ำมันปะ ถ้าใช้มันจะไม่ระเบิดเหรอ <laughs> ตอนจับดับไฟอะมันไม่ใช่น้ำมันหรือมันคือน้ำมัน แล้วถ้าเราใช้นี้มันจะระเบิดไหมมีแต่คำถามในหัวมากไป แต่เอาไว้เป็นของสำรองแล้วกันเอาไปไว้ข้างบน ทึบแผนไว้
ว้าว มาเล่นในไอ้นี่ไอ้จอยแล้วมึงไม่เล่นในคีย์บอร์ด
ไม่มันต้องเล่นในจอยใช้คีย์บอร์ดมันยาก
โมโมโม
มันเล่นคีย์บอร์ดมันเล่นในจอยได้มันก็เลยเล่นเฉยๆทำไม
โคตรกระจอก
ไปต่อเลย โอ้นั่นแหละบูส เฮ้ยเหมือนเขื่อนเลยตัวนี้ โอ้ย โอ้เร็วมาก เฮ้ยเจอถัง เบรก ต้องย่อได้ไหมอะ
คิดว่าจะดันลงได้
<laughs> ไม่มันย่อไม่ได้อะมันจะลงไปเก็บของ
ลงจาก
เก็บ
จริงแล้วเล็งก่อน
เหมือนเขื่อนเลยอ่ะ อ้าวเขื่อนพังละ โอ้ยเบรกก่อนเบรกก่อน อุ้ย